รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณเห็นอะไร คุณอาจจะเห็นแค่เสื้อกล้ามธรรมดาธรรมดาตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลองมองดูดีๆแล้วเนี่ย นี่ไม่ใช่เสื้อกล้ามธรรมดาครับ นี่คือเสื้อกล้ามแบรนด์ Secant นะครับ ซึ่งผลิตออกมาเพื่อสาวหล่อหรือว่าทอมโดยเฉพาะครับ เพื่อที่จะใส่พรางหน้าอกนะครับ แต่ว่าก็ไม่รัดแน่นจนเกินไปครับ และนี่คือนวัตกรรมที่ผลิตขึ้นมาเพื่อคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะเลยครับ พอพูดแค่นี้แล้วเนี่ยคุณผู้ชมพอจะเห็นโอกาสอะไรที่ซ่อนอยู่ในคนกลุ่มนี้บ้างหรือยังครับ
คุณว่าในโลกนี้มีคนที่เป็นเกย์ เลสเบี้ยน หรือคนที่มีเพศอื่นๆ นอกเหนือไปจากเพศชายและหญิงมากแค่ไหนครับ เอาเฉพาะในอเมริกานะครับ มีรายงานบอกว่ากลุ่มคนที่เรียกว่า LGBT ซึ่งย่อมาจาก เลสเบี้ยน เกย์ ไบเซ็กชวล และ ทรานส์เจนเดอร์ หรือคนข้ามเพศที่อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนั้น มีมากมายถึง สิบห้า ล้านคน แล้วถ้านับเฉพาะกำลังซื้อของหญิงรักหญิง หรือเลสเบี้ยนนั้น พบว่ามีขนาดตลาดที่ใหญ่มหาศาลถึงปีละประมาณ สองแสน ล้านเหรียญกันเลยทีเดียว ตลาดของกลุ่ม LGBT ในบ้านเราคงต้องบอกนะครับว่ายังมองเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เพราะไม่มีการทำวิจัยกันเป็นเรื่องเป็นราว และบางส่วนก็ยังไม่ค่อยเปิดเผยข้อมูลกัน แต่ถ้าดูจากธุรกิจเสื้อผ้าสำหรับสาวหล่ออย่างซีแคนแค่อย่างเดียว ผมว่าเราน่าจะพอมองเห็นได้นะครับว่าตลาดนี้ is coming มากแค่ไหน
ก่อนอื่นเลยครับ อยากรู้ว่าชื่อแบรนด์เนี่ยครับ อ่านว่าอะไรแล้วทำไมถึงชื่อนี้ครับ
ชื่อแบรนด์คือชื่อ Secant Secant เนี่ยความจริงเส้นวงกลมเนี่ยจะมีเส้นผ่านศูนย์กลางเขาเรียกเส้น circumstance เส้น secant เนี่ยคือเส้นที่ไม่ผ่านวงกลม
อืม
ผมก็เลยนิยามว่าเส้น secant เนี่ยคือเส้นบางๆแห่งความแตกต่าง คือเราไม่ใช่ผู้ชายแล้วก็ไม่ใช่ผู้หญิง
ได้ไอเดียยังไงครับ ถึงถึงทำแบรนด์นี้ขึ้นมา
ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่เริ่มเปิดรับในเรื่องของเพศที่สามมากนะครับความจริงแล้วเนี่ยเกิดขึ้นมาจากที่ว่าผมเนี่ยเรียนอยู่ แล้วรู้สึกว่าอยากมีชุดชั้นในที่เป็นของตัวเองที่เป็นของเพศที่สามเอง
อืม
เพราะชุดชั้นในผู้หญิงเนี่ยออกแบบมาไม่ได้ตอบโจทย์ในเรื่องของการพรางหน้าอก
ครับ
เพราะผู้หญิงเนี่ยต้องการใส่เสื้อในไว้ดันทรง
อืม อืม
แต่ทอมเนี่ยต้องการใส่ชุดชั้นในไว้พรางทรง เพราะฉะนั้นเขาเข้าร้านชุดชั้นในของผู้หญิงไม่ได้ แต่ส่วนของเสื้อภายนอก
อืม
ถ้าเสื้อเชิ้ตเนี่ยถ้าเป็นเสื้อเชิ้ตของผู้ชายเนี่ยจะตัวใหญ่ไหล่จะตก เพราะว่าทรงของผู้ชายจะเป็นทรง V shape แล้วก็แขนจะยาวไปลำตัวก็จะกว้าง เพราะว่าพอใส่ตัวใหญ่กว่าปกติลำตัวก็จะกว้าง
อืม
หรือถ้าใส่พอดีตัวจะติดสะโพกเพราะผู้ชายไม่มีสะโพก
อืม
นะคะก็จะแตกต่างในเรื่องของสรีระเพราะฉะนั้นใส่แล้วจะไม่เกิดความพอดี พอไม่พอดีแล้วจะมีความรู้สึกไม่มั่นใจ
ตอนที่คุณบิ๊บเริ่มมีไอเดียจะทำเนี่ยเห็นโอกาสของตลาดไหมครับว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้
เห็นความต้องการมากกว่า รู้สึกว่า อยากจะมีอะไรให้ทอมเนี่ยได้ใช้เป็นของตัวเอง คือทอมเป็นเพศที่ขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยเสื้อผ้าเนี่ยเป็นสิ่งแรกที่คนเห็นเป็น first impression ความจริงอยากจะสร้างให้คนรู้สึกว่าทอมเนี่ย ดูดีแล้วก็มีพื้นที่ยืนในสังคมมากขึ้นค่ะ
จริงๆแล้วกลุ่มทอมในประเทศไทยเนี่ยมีเยอะน้อยแค่ไหนครับ
เป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้หญิงไทย นะครับ ก็เป็นหลายล้านคนครับสามล้านคนได้
อืม อืม ลองทำดูจริงๆแล้วเนี่ย ผลตอบรับเป็นไงบ้างครับ
ผลตอบรับออกมาดีพอสมควรเพราะว่าในเมื่อมี demand แล้วเราเอา supply เข้าไปตอบโจทย์ ซึ่ง supply ตัวนี้ตอบโจทย์ในทุกๆด้านของเขา ไม่ว่าจะเป็นการพรางหน้าอก การใช้งานคือการไม่รัดไม่อึดอัด
เมื่อมองเห็นกลุ่มลูกค้าชัด การออกแบบสินค้าเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าจึงมีความชัดเจนตามไปด้วย นอกจากเรื่องของการพรางทรงแล้วเนี่ยมันมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ในความจริงแล้วก็จะมีในทุกๆอย่างในเรื่องของ garment ในเรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยสรีระของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยแตกต่างกันอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยสินค้าที่ออกมามาของผู้ชายจะเวลาใส่ในตัวของผู้หญิงแล้วเนี่ยจะออกแบบมาไม่พอดี
อืม
ไม่ได้ออกแบบเพื่อตอบโจทย์ไม่ว่าจะเป็นกางเกงใน กางเกงในของผู้ชายเนี่ยในเรื่องของสรีระก็จะออกมาตอบโจทย์ในเรื่องของสรีระผู้ชาย ของกางเกงในของซีแคนเนี่ยก็จะมี เทคนิค Hidden Wings ในการใส่ผ้าในที่มีปีกได้ด้วย สินค้าของเราเนี่ยจะทำฟังก์ชันคู่กับแฟชั่น ฟังก์ชันคืออะไร คือในเรื่องของการอุดจุดบอด ในเรื่องของอ่าสิ่งที่ทอมเนี่ยไม่มั่นใจเอง
ถึงทุกวันนี้เนี่ยครับช็อปของ ซีแคน เป็นไงบ้างครับเยอะขึ้นไหมครับ
ความจริงมีกระจายอยู่ทั่วประเทศ แล้วตอนนี้เริ่มออกไปที่สู่ต่างประเทศในเรื่องของอาเซียนครับผม
ตลาดในอาเซียนเป็นยังไงบ้างครับ
ความจริงเนี่ยทอมในประเทศเพื่อนบ้านมีเยอะพอสมควร ถามว่าทอมเนี่ยเขาเรียกว่า follow ประเทศไทยว่าเป็นอันดับหนึ่งของเรื่องของเพศที่สาม สังเกตจากดารา
ครับ
ดาราที่เป็นกระเทยหรือทอมเนี่ยจะมีชื่อเสียงในประเทศไทยค่อนข้างเยอะ
อืม
เนื่องด้วยประเทศไทยเปิดในเรื่องยอมรับในเรื่องของเพศที่สามมากขึ้นด้วยครับ
ถามถึงกำลังซื้อบ้างดีกว่าครับคือกลุ่มทอมเนี่ยเป็นกลุ่มที่มีนิสัยการจับจ่ายยังไงบ้างครับ
จะบอกก่อนว่าทอมอย่างที่บอกไปว่าเป็นเพศที่ขาดความมั่นใจ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เสริมสร้างให้เขาดูดี หรือรู้สึกมีความมั่นใจได้เนี่ยเขายินดีจะจ่าย ยกตัวอย่างเช่นการซื้อเสื้อเชิ้ตถ้าเกิดซื้อเห็นเสื้อเชิ้ตที่พอดีตัว เขาจะรู้สึกว่าอันนี้โอเคแล้วเพราะปกติการจะหาซื้อเสื้อเชิ้ตที่พอดีตัวในตลาดเนี่ยยากมาก
อืม
ตอบได้ว่าถ้าเกิดมีกำลังจ่ายไหม ทอมเป็นเพศที่แต่งกายจัดจ้านกว่าผู้ชาย
อืม
จะสังเกตว่าจะมีการแต่งกายที่เข้มข้นกว่าผู้ชาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่เสริมสร้างให้เขาดูดีเขาก็จะทำ ยกตัวอย่างเช่นราคาของสินค้าผลิตภัณฑ์ซีแคนชุดชั้นใน
ครับ
ถ้าเกิดสมัยก่อนเนี่ยทอมจะใส่สเตย์สเตย์เนี่ยก็คือจะทำจากขอบยางบ็อกเซอร์เอามารัดที่หน้าอก ราคาจะถูกมากอยู่ที่
อืม
ห้าสิบ บาทถึง หนึ่งร้อย บาท แต่ถามว่า มันดีกว่ายังไงซีแคนคือภาพลักษณ์ดีกว่าและการใช้งานดีกว่า พอเสริมสร้างให้ภาพลักษณ์ดูดี ตั้งราคาขึ้นมาอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาท
อืม
ทอมก็ซื้อได้ไม่ต่างกับซื้อสเตย์เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการตั้งราคาสินค้าหรือการผลิตสินค้าที่ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์แล้วดูจากในเรื่องของการตอบรับเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าทอมมีกำลังซื้อที่สูงมาก
อืม
นอกจากเสื้อผ้าสำหรับสาวหล่อแล้ว ยังมีนิตยสารเฉพาะสำหรับคนกลุ่มนี้ด้วย อย่างนิตยสาร Tom Act ซึ่งถือกำเนิดขึ้นในพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้งแรกพิมพ์เพียง หนึ่งพัน เล่ม แต่ปรากฏว่าได้รับความนิยมสูงมาก ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ยอดพิมพ์เพิ่มขึ้นเป็น ห้าหมื่น เล่ม นั่นแสดงให้เห็นถึงกำลังซื้อของคนกลุ่มนี้ได้เป็นอย่างดี
นี่ขนาดเป็นแค่กลุ่มแรกนะครับในตัวย่อของ LGBT เท่านั้นนะครับ ยังไม่นับถึงในระดับโลกนะครับ อย่างบัตร Visa Rainbow Card นะครับที่ใช้พรีเซนเตอร์อย่างมาติน่า นาฟราติโลวานะครับซึ่งเป็นนักเทนนิสหญิงที่ประกาศตัวนะครับว่าเป็นหญิงรักหญิงนะครับ นอกจากนั้นเนี่ยก็ยังมีภาพยนตร์สำหรับหญิงรักหญิงอีกหลายเรื่องนะครับ อย่างเช่นเรื่อง Yes or No ภาคสองนะครับ รักไม่รักอย่ากักเลยเนี่ยซึ่งทำรายได้ถึง ยี่สิบห้า ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับ ติดอันดับหนังทำเงินสูงสุดอันดับ สิบสี่ นะครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ ลองคิดดูสิครับว่าถ้าเกิดว่าเราขยายไปพูดถึงกลุ่มตัวย่ออื่นๆนะครับใน LGBT ยิ่งรวมไปถึงกลุ่ม queer ด้วยแล้วเนี่ย โอ้โห โอกาสในการทำธุรกิจเนี่ย จะมีอีกมากแค่ไหนครับ